เป็นคู่ที่รอคอยครับ
ยกสองยกสองครับ
คู่นี้ถือว่า ผ่านช่องสามช่องเจ็ด ช่องห้า ช่อง ยี่สิบแปดผ่านมาหมดแล้วครับช่องสามสองก็ผ่านมาแล้ว นะครับ
ยกสองครับยกสอง
ต้องขยันอาวุธขยันออกนิดนึงครับ ชกให้สนุกครับ พอโล้ลงนี่อากาศก็เริ่มเย็นสบายหน่อย ขอบคุณเสียกบทีมงานเสียกบฮะเอาโล้ลง หมดยกที่สองครับ ขอบคุณเลย พี่เลี้ยงลงครับ <laughs> เอาพี่เลี้ยงลงฮะ มาชมยกที่สาม เฮงเฮงออเวนเจอร์แดง น้ำเงินโปสเตอร์ปอเจริญสาร หมดยกที่สามครับ นี่ครับคือผลงานศึกมวยไทยการกุศลวัดเขาพระบาทที่สี่ครับ
ยกนี้ยกที่สี่นะครับยกที่สี่นะครับ
หมดยกที่สี่ครับ ไฟแดงเฮงเฮงอวันเชิดน้ำเงินโปสเตอร์ ปอเจริญฟาร์ม สัตหีบ สิบหกเอามวยไปเปรียบที่เขาดินบางประกง ชกห้าหกเจ็ด สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เมษา หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี สิบสามสิบสี่ เมษาก็สีชัง ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ พี่เลี้ยงน้ำเงินลงต้นไปเลยฮะ
น้ำเงินต่อครับน้ำเงินต่อ แดงได้ลูกเดินน้ำเงินได้ ฝีมือ
หมดยกสุดท้ายครับ
คู่ขี้แต่ ราคาน้ำเงินได้เปรียบ เสมอ
ผลอันว่าเสมอครับเสมอ เสมอครับ
ลง